เสียงฝีเท้าช้าๆ ดังมาจากทางเดินดินด้านหน้า ตาคล้ายในเสื้อผ้าสีหม่นก้าวเข้ามา มือหนึ่งถือขันน้ำ อีกมือถือกระบวยไม้ไผ่ ใบหน้าเหี่ยวย่นนั้นเต็มไปด้วยความสงสัยและเป็นห่วง ตาคล้ายพูด เมื่อคืนเอ็งไปเจออะไรมาวะ พรานจันทร์ถอนหายใจลึกแล้วตอบ เห็นไฟลอยอยู่กลางคลอง ตอนแรกนึกว่าใครถือคบเพลิงเดิน แต่พอส่องไฟฉาย ลำแสงมันทะลุเหมือนไม่มีตัว ตาคล้ายชะงัก ฝีเท้าหยุดลงกลางลานดิน สายตาเขาหันมองซากข่างที่แขวนไว้ข้างบ้าน ขนยังชื้นเหมือนโดนน้ำราดเมื่อครู่ ตาคล้ายพูด ไฟพุ่งใต้ พรานจันทร์เสียงพึมพำ เมื่อคืนมันมาอยู่ใต้ถุน เสียงลากของหนักๆดังกุก กัก แล้วมีกลิ่นคาวแรงจนแทบอ้วก ได้ยินเสียงมันถามหาลูก เหมือนกระซิบข้างหู ตาคล้ายจ้องหน้าเพื่อนนิ่ง เส้นเลือดบนขมับเต้นเบาๆ ก่อนเอ่ยช้าๆ ตาคล้ายพูด กูว่าแล้ว ของแรงแน่นอน เอ็งไปยิงข่างท้องนี่ ผิดครูแท้ๆ พรานจันทร์ส่ายหน้าเบาๆ ถ้ารู้ว่ามันท้อง กูไม่ยิงหรอก ไม่อยากแตะของแรง ข่าวลือในหมู่บ้าน เสียงตะโกนของป้าจวนจากอีกฝั่งคลองดังขึ้นขัดบทสนทนา ป้าจวนพูด เมื่อคืนกูก็เห็นไฟ ลอยผ่านหลังบ้านกูเงียบๆ ไฟไม่ไหวเลย ตาคล้ายถาม เอ็งได้ยินเสียงไหมป้าจวนตอบ ได้ยิน เหมือนผู้หญิงคราง หรืออาสะอื้นก็ไม่รู้ คำพูดนั้นทำให้หัวใจพรานจันทร์เต้นแรงขึ้นอีก เขาเหลือบตามองซากข่างอีกครั้ง ขนลุกสู้โดยไม่รู้ตัว แม้แดดยามสายจะเริ่มแรง แต่เงาของต้นไม้ใหญ่ยังทอดคลุมบ้านเขา ราวกับไม่อยากให้แสงส่องถึงตลอดทั้งวัน หมู่บ้านเงียบผิดปกติ เด็กๆไม่ออกไปวิ่งเล่นเหมือนเคย ผู้